Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ยังมาต่อกับหนังสือเล่มเดิมนะครับ วันนี้น่าจะจบนะ ก็เป็นตอนที่ สอง นะครับ กับหนังสือที่ชื่อว่า Fuel Your Fire นะครับ หรือแปลเป็นไทยตรงตัวนะ มันยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยนะ ผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะครับ ก็คือการสร้างไฟให้เกิดขึ้นในตัวเองนะครับ เขียนโดยคุณซามันธาแอคตันนะครับ ก็เป็นหนังสือที่เมื่อวานผมก็รีวิวไว้นะครับ ว่าสำหรับคนที่ burnout คนที่แบบหมดกำลังใจ คนที่เซ็ง คนที่ไม่รู้แบบเบื่อว่าไม่อยากจะทำอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ ลองลองลองฟังดูเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ มันมีตั้ง สองร้อย วิธีนะ แต่ว่าผมก็เลือกเอาวิธีที่ผมชอบชอบนะครับ แล้วบางอันก็ได้ใช้ บางอันก็สนใจจะใช้มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ แต่ถ้าท่านอยากอ่านทุกวิธีก็คงต้องไปซื้อหนังสือดูนะ อ๋อลืมบอกนะ ผมซื้อมีหลายคนชอบถามว่าถ้าไม่มีแปลไทยซื้อที่ไหน อ่าเล่มนี้ซื้อจากคิโนคุนิยะนะครับ โอเค ถัดไปนะที่เขาแนะนำเขาบอกว่า remove yourself from the situation คือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความเครียดหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่ง พยายามนะกัน ลดความเครียดนั้นโดยการออกจากสถานการณ์นั้น อย่างน้อยๆ แค่ชั่วคราวก็พอเนาะ เอาง่ายๆนะ สมมุติว่าเราเริ่มเห็นคนถกเถียงกัน ถ้าเรายังอยู่อยู่ตรงนั้น บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ว่ามันก็สร้างความเครียดให้กับเราเนี่ย เราจะต้องเดินหนีออกออกจากตรงนั้นก่อนนะ ยกตัวอย่าง อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเดินได้นะ ถ้าออกได้ หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะไปคุยกับหัวหน้าในเรื่องนี้นะ ถ้าเรายังเครียดอยู่ เรายังมีมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ ก็อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเข้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน situation แบบนั้นนะครับ อันนั้นก็จะจะลด ความเครียดลงได้ หรือแม้กระทั่งใคร burnout หนักๆเนาะ ผมแนะนำลางาน หยุดงานซะบ้างนะครับ คือเข้าใจงานมันไม่ทันอยู่แล้ว แต่ถ้ายิ่งไปทำต่อมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เนี่ย เอออาจจะต้องขอลาป่วยนะครับ พักผ่อนนะครับ หาเวลาว่างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คือ remove yourself from situation ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีมีไฟกลับมาขึ้นได้ระดับหนึ่งนะครับ อ่ะอีกอันนึงนะครับเขาบอกว่า make a list of what you like about yourself คือบางทีเรารู้สึกเราแย่เราไม่ได้เรื่องเราโอ้ย fail ว่ะอะไรเงี้ยเขาบอกให้เขียนเลยว่าคุณชอบอะไรในตัวคุณบ้างเอออันนี้เนี่ยสำหรับคนที่รู้สึก down มากๆนะครับ รู้สึกจิตตกมากๆ ลองเขียนดูนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเป็น exercise ที่ที่ดีนะครับ ส่วนตัวยังไม่เคยทำแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะว่ามันก็เป็นข้อแนะนำที่น่าสนใจ อีกเรื่องหนึ่งครับ Find a happy memory นะคือการหาความทรงจำที่มีความสุขของเราหาแบบไหน ได้ได้หลากหลายวิธีเนาะวิธีที่ผมนิยมใช้วิธีหนึ่งก็คือไปเปิดอัลบั้มเก่าๆฮะ เอ่อถ้าคนรุ่นผมเนี่ยคงยังมีรูปที่ถ่ายเป็นฟิล์มอยู่นะครับอัลบั้มรูปน่าจะหาได้ไม่ยากนัก ถ้าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่หน่อยก็อาจจะไปหารูปที่เป็นเก็บไว้ในในในโฟลเดอร์นะเป็น digital picture ต่างๆนะครับแล้วเราก็อาจจะได้ยิ้มกับ สิ่งเหล่านั้นเนาะหรือถ้ามันไม่มีรูปจริงๆก็นั่งคิดเอาก็ได้นะสำหรับ คนที่ลองคิดว่าช่วงเวลาที่มันดีๆช่วงเวลาที่มันมีความสุขมันมีอะไรตัวเราก็จะ มี มีไฟขึ้นมานะครับนะ อีกอันนึงนะครับก็บอกว่า make plans คือการวางแผนเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราลดความกังวลลงได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยลองใช้วิธีการวางแผนว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะครับก็จะทำให้เรา มีความสุขขึ้นได้หรือว่าทำให้เรามีความกังวลน้อยลงนะครับ อีกเรื่องนึงคือเขาบอกให้ระบายสีครับเออนี้ผมผมว่าน่าสนใจนะส่วนตัวยังไม่เคยทำแต่ว่ามีอยู่ช่วงนึงเลยจำได้ไหมมันมีหนังสือแบบหนังสือระบายสีออกมาเยอะมากเลยตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะยังมีขายอยู่นะ มันไม่ใช่หนังสือระบายสีสำหรับเด็กๆด้วยนะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามีงานวิจัยเยอะแยะเลยครับว่าไอ้การระบายสีเนี่ยมันมันช่วยทำให้เราลดความเครียดลดการเบิร์นเอาท์ลงได้นะครับ ก็ ลองทำดูนะไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรนะ อีกอันนึงที่เป็นข้อแนะนำเขาบอกว่า find humor in the situation นะคือลองหาความสนุกในในสิ่งที่เราเจอบางทีเนี่ยเราอาจจะเบิร์นเอาท์เราอาจจะเจองานอะไรที่เครียดๆเนี่ยลองหาอะไรที่มันพอจะเป็นมุมของการความสนุกความ น่าขำหรืออะไรสักอย่างนะครับ คือคือผมว่าหัวเราะนะมันคงจะเป็นอะไรที่จะช่วยเราลดความเครียดได้แหละแต่ว่าอยู่ดีๆจะหัวเราะมันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมเขาก็บอกว่าต้องฝึกหา humor นะครับหาความสนุกบางทีการแซวเพื่อนการพูดคุยแต่ว่าไม่ใช่บูลลี่นะนะครับก็ก็ก็พูดคุยกันหรืออะไรเงี้ยก็จะช่วย ช่วยช่วยเราได้นะครับอ่ะ ถัดไปครับอันนี้ถ้าใครใครมีสุนัขนะบอกพาสุนัขไปเดินเล่นนะเมื่อวานก็พูดถึงการเดินเล่นไปทีหนึ่งแต่ว่าอันนี้เขาพูดถึงการจูงสุนัขนะในในหมู่บ้านผมนี่มีหลายคนมีสุนัขก็ ก็จะ จูงไปเดินเล่นจูงคือคือพอเราอยู่ใกล้กับพวกสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็แล้วกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงเป็นสุนัขแหละเราคงไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นใครจูงสัตว์เลี้ยงอื่นๆไปเดินเล่นสักเท่าไหร่นะสุนัขก็คงเป็นอันที่ฮิตที่สุดนะครับแต่ว่า มันมันจะคงทำให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้น ถ้าใครมี negative thought บ่อยๆก็คือความคิดลบเยอะๆเขาบอกให้ challenge negative thought ก็คือลองตั้งคำถามเพื่อลดความเครียดนั้นดู คำถามสี่คำถามครับ is the thought true คือความคิดนั้นมันเป็นจริงไหมบางทีมันอาจจะเป็นมโนเป็นเป็นจินตนาการที่เราอะสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะครับ อันที่สองคือ is it even possible to know if it is true คือจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำว่ามันจริงหรือไม่จริงใช่ไหม ถ้าไม่มีทางรู้เนี่ยจะไปกังวลมันทำไมนะ อันที่ สาม what effect does believing this thought have on me อ่ะถ้าเชื่อว่ามันใช่แล้วมันมีเอฟเฟกยังไง มันอาจจะทำให้เราเครียดทำให้เราไม่สบายหรือเปล่านะครับ อันที่ สี่ what are the potential effect of not believing this thought เออคำถามนี้เป็นคำถามที่มองอีกมุมนึงว่าอ่าแล้วเอฟเฟกจะเกิดอะไรถ้าเกิดเราไม่เชื่อในความคิดนี้ คือบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันเนี่ย ทำงานแย่แน่เลย ฉันต้องโดนไล่ออกแน่เลยหนึ่งความคิดนี้จริงไหม อาจจะไม่จริงก็ได้ หรือจริงก็ได้ไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันจะโดนไล่ออกหรือเปล่า สอง is it even possible to know if it is true คือจริงๆ เราก็ไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำว่าจริงไหม อันที่ สาม what effect does believing this thought have on me คือถ้าเกิดเราเชื่อว่าเราจะโดนไล่ออกเนี่ย มันจะเกิดเอฟเฟกอะไร เช่น นอนไม่หลับ สุขภาพย่ำแย่อะไรเงี้ยอ่ะข้อ สี่ what are the potential effect of not believing this thought คืออ้าวถ้าเกิดสมมุติเราไม่คิดเรื่องการโดนไล่ออกเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกยังไง มันอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรมากเลยเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เชื่อว่าเราโดนไล่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีข้อ สี่ เนี่ยมันอาจจะมีเอฟเฟกที่ ที่ ดีกว่า พูดง่ายๆว่าบางทีการเชื่อกับการไม่เชื่อ หรือการคิด negative เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้เราเราเรามีอะไรดีขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นลอง challenge แล้วกันนะครับ เท่าที่ท่านจะทำได้ อันนี้ก็จะ ช่วยท่านได้ อีกอันนึงที่ผมชอบนะครับ ไว้วันหลังเนี่ยผมคิดว่าอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านด้วยซ้ำด้วยซ้ำนะฮะคือ อ่านชื่อก่อน Consider the road not taken ผมจำได้ว่ามีหนังสือชื่อ The Road Not Taken แต่ยังไม่เคยอ่านนะ คืองี้มันแปลว่าลองคิดถึงทางที่เรายังไม่เคยทำอ่ะ บางทีเนี่ยเราทำอะไรซ้ำซากเนาะเราทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเราก็เซ็งกับชีวิตเนาะลองทำอะไรใหม่ๆ ลองเลือกหนทางที่เราคิดว่าเราอยากทำมากๆ แล้วถ้ามีโอกาสนะครับลองเริ่มทำนะผมต่อยอดให้จากข้อนี้นะ อย่างไอ้ Weekend Entrepreneur ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันจะช่วย burnout ได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าเราได้เลือกทำในสิ่งที่เรารัก ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ลองเริ่มทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นเคย เราอาจจะกลัวเราเราอาจจะอะไรก็ตามนะครับ ผมผม recommend ก็แล้วกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็บอก break problems into smaller steps คือให้ให้ย่อยปัญหาลงไปเป็นขั้นตอนเล็กๆ ทีละขั้น ข้อนี้เนี่ยจะช่วยลดความกังวลเราพอสมควรเลยอ่ะผมผมยกตัวอย่างปัจจุบันเลย ผมมีงานวิจัยแล้วพอพอคิดถึงงานวิจัยแล้วต้องเขียนเนี่ยมันดูยากดูเยอะดูไปหมดเลย ผมงานวิจัยอันเนี้ยมันมีอยู่แปด แปด แปดเรื่องอ่ะพูดง่ายๆมันเขาเรียกว่างานวิจัยใหญ่เรื่องเดียวเนี่ยมันมี แปด หัวข้อย่อยอ่ะ ผมก็นั่งคิดว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากวันนี้แค่ทำหัวข้อแรกให้เสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดพอดแคสต์อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะไปลุยหัวข้อที่ สอง คือค่อยๆย่อยเป็น step step แล้วเดี๋ยวมันจะไปได้เองนะครับ อันถัดไปนะครับเขาบอก get excited about something คือพยายามหาสิ่งที่จะทำให้เรามีความตื่นเต้นมากขึ้นเน่ยเช่น เราอาจจะลางานเพื่อไปเที่ยวต่างจังหวัดตอนนี้ไปเที่ยวต่างประเทศคงลำบากนะ เอออย่าอย่าอย่าไปคิดแค่ว่าจะไปพักเฉพาะตอนไปเที่ยวเราลองมานั่งคิดว่าเออเหลือกี่วันที่เราจะได้ไปเที่ยวอ่าอย่างเงี้ยหรือใครที่ใกล้วันเกิดอ่าเหลือกี่วันจะถึงวันเกิดของเรา หรือ เอ่ออีกสิ้นปีอาจจะมีการโปรโมชั่นนะ เราก็ยังไม่รู้นะว่าเราจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ได้ลุ้นถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนหาอะไรสักอย่างที่มันมันมัน excited อะที่มันดูน่าตื่นเต้น หรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะกำลังจะมีลูกกำกำลังจะจีบผู้หญิงจีบผู้ชายอะไรก็แล้วแต่นะ ผมคิดว่ามันมันก็มีโมเมนต์แบบนั้นในในชีวิตบ้างก็ดีนะครับ โอเคนะฮะ ถัดไปครับเขาบอก identify your goal คือลองเขียนเป้าหมายมาว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญกับเรานะครับ อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จ แต่อย่าไปกดดันตัวเองแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะจะจะช่วยทำให้เราเนี่ย มีมีวันที่ดีขึ้นนะครับ มาถึง อีกเรื่องหนึ่งเขาเรียก refuel your emotion นะคือการเติมเต็มในส่วนของอารมณ์ของเรานะครับ มาดูเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การเติมเต็มนะครับ เขาบอก be your own cheerleader คือให้รู้จักเป็น cheerleader ของตัวเองนะ คือให้กำลังใจตัวเองนั่นเองนะครับ เวลาเราท้อเรารู้สึกแย่เนี่ย เราลองให้กำลังใจตัวเองแล้วอารมณ์เราก็จะดีขึ้น หรือบางคนอาจจะใช้วิธีนี้ได้นะ put on your favorite outfit แต่งตัวในชุดเก่งของเราอะชุดที่เราชอบ อาจจะเป็นชุดใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมา หรือชุดที่แบบว่าใส่แล้วมีคนชมเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยเราได้นะ ถัดไปก็บอก challenge your inner critic ก็ คนเราชอบ inner critic ก็คือชอบวิจารณ์ตัวเองภายในนะครับ ลอง challenge ว่า เอ้ยจริง ๆ เราเป็นคนขนาดนั้นเลยหรือเปล่าบางคนชอบว่าเราเรามันโง่เงี้ย เฮ้ยเราโง่ขนาดนั้นจริงป่ะถ้าถ้าโง่เราทำไมเราถึงเรียนจบมาถึงได้ขนาดนี้ทำไมเราถึงมีตำแหน่งประมาณนี้ มันคงไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะทำไมบริษัทเขาถึงเลือกเราเข้ามานะครับ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมกระตุ้นให้ท่านทำก็น่าจะจะ work นะ ส่วนตัวพยายามทำอยู่เรื่อยๆ คือ learn something new เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อะไรก็ได้ครับ ผมชอบคำถามคำถามหนึ่งคือคำถามที่บอกว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณเริ่มทำอะไรเป็นครั้งแรกครับตั้งแต่เมื่อไหร่ นะ คือ อย่างเช่น ไม่เคยทำพอดแคสต์ลองทำพอดแคสต์ดูทำแล้วไม่ชอบก็เลิกไป ไม่เคยเขียนบล็อกลองเขียนบล็อกดูนะครับ ไม่เคยทำ Facebook Live ทำ Facebook Live ดู หรืออะไรก็ได้ครับที่มันไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ practice forgiveness ก็คือเราลอง ฝึกให้อภัยนะให้อภัยเยอะๆนะครับ คือเอาง่ายๆนะไม่ต้องอะไรมากหรอกแค่ขับรถนะแล้วโดนคนปาดหน้าเนี่ยให้อภัยเขาเถอะนะครับเขาอาจจะเดือดร้อนต้องรีบไปโรงพยาบาลอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะเป็นคนให้อภัยเก่งเองนะครับ ใครเป็นนักดนตรีหรือพอจะเล่นพวกดนตรีได้ play your favorite song นะครับ ลองลองหยิบกีตาร์เข้ามาดีดนะครับ ลองเอาเปียโนมาเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเอาเป็นไม่ใช่ต้องนักดนตรีก็ได้ เปิด YouTube เอาก็ได้ ฟังเอาก็ได้นะครับ ก็จะช่วยได้นะ อันนี้ผมยังไม่เคยทำ เพราะว่าเวลาทำผมไม่ได้ทำเฉพาะตอนเช้า เขาบอกงี้ try early morning journaling คือลองให้เขียนบันทึกช่วงเช้าครับ เพราะว่าช่วงเช้ามันเป็นช่วงที่เรา fresh คือผมเป็นคนเขียนบันทึกเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่ไดอารี่อะไรมากมายบันทึกเวลาอ่านหนังสือ แต่ผมเขียนตลอดไง บางทีเขียนเช้ามั่งบ่ายมั่งเย็นมั่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ช่วงเวลาว่างของผมนะ แต่ว่าอันนี้เขาให้ให้แนะนำให้ตอนเช้ามานั่งเขียนบันทึกว่าวันนี้เราเราจะทำอะไรเราอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นกับเราอะไรแบบนี้ แต่ให้เป็นบันทึกในเชิงบวกนะไม่ใช่บันทึกแบบ dark มากแบบเขียนเรื่องที่เครียดอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะถัดไปครับ celebrate the success of others นะคือให้เราแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น โอ้ยอันนี้ทำได้ง่ายมากครับ ลองเข้าไปใน Facebook เพราะเราจะเห็นความสำเร็จเต็มไปหมดครับ บางคนเรียนจบผมก็เข้าไปบอกแสดงความยินดีด้วยนะครับ บางคนมีลูกผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แค่เขียนแสดงความยินดีเราก็จะยินดีด้วยจริงๆนะ แล้วไม่ไม่ใช่ว่าเราเขียนเพราะว่าเราตามมารยาทนะ เราเรายินดีกับเขาจริงๆนะ อีกอันนึงเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับ อันนี้เขาก็เขียนมานะ look at old photos จริงฮะ บางคนบอกโอ้โหผมคิดเห็นบางรูปแล้วร้องไห้เลย ก็ก็เลือกรูปนิดนึงก็แล้วกัน บางคนแบบเพิ่งเลิกกับแฟน แฟนเพิ่งเลิกก็อย่าเพิ่งไปดูรูปแฟนดินะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นรูปเราตอนเด็กๆ รูปเราอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็น good memory นะครับ หรือ make someone laugh นะทำให้คนอื่นหัวเราะครับ พูดอะไรที่มันขำทำให้เขาสามารถหัวเราะได้ก็จะจะจะช่วยเราได้นะ ถัดไปคือ exercise your creativity ครับ ก็คือการพยายามคิดอะไรใหม่ๆ สร้างอะไรใหม่ๆ พยายามนั่งคิดอ่ะไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดจะแบบสตาร์ทอัพเปลี่ยนโลกอะไรไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพยายามคิดอะไรที่มันแบบมีมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ อันนี้ผมก็ชอบนะ ยังไม่เคยทำก็บอก wink at yourself wink ก็คือการแบบขยิบตา ขยิบตาให้กับตัวเอง แต่ขยิบตาให้กับตัวเองก็ต้องมองกระจกถูกไหมแล้วก็พูดแบบทำนองว่าแบบเฮ้ยทำไมมันหล่ออย่างนี้วะ เอาเป็นว่าอยู่ในห้องน้ำคนเดียวกันแล้วกันนะอย่าไปอยู่ห้องน้ำสาธารณะเขาจะบอกไอ้นี่มันหลงตัวเองมันมันบ้าว่ะ อยู่ดีๆก็ขยิบตาให้ตัวเองแล้วบอกว่ามึงหล่อจริงอะไรเงี้ย ผมว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ เอาแค่ส่วนตัวนะครับ เราก็แค่ผมแค่พูดผมยังรู้สึกตลกแล้วก็ขำดีนะ แต่ว่ามันก็ เออ ก็อาจจะช่วยได้นะ ช่วยได้ อีกอันนึงที่จะช่วยเราได้คือ take a higher view คือ higher view คือมองในมุมสูงเนี่ย คือเวลาเราเราเราดำดิ่งลงไปหรือว่าจมลงไปกับงานเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันมันวุ่นวายไปหมดเนี่ย วันก่อนเอางี้ผมผมชอบอ่าน งานเขียนของคุณนิ้วกลมนะได้อ่านงานเขียนอันนึงแล้วคุณนิ้วกลมบอกว่าจริงๆเราเป็นเศษฝุ่นมากของจักรวาลเนี่ยมันเล็กมากอ่ะนี่คือการมองในมุมสูงหรือเคยอ่านงานวิจัยไม่ใช่งานวิจัยสิหนังสือเล่มหนึ่งนะครับก็บอกว่าเวลาเราเครียดเนี่ยพยายามมองว่าตัวเราอ่ะพยายามมอง top top bird eye view กับตัวเราอ่ะแล้วค่อยๆซูมเอาไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเราเล็กนิดเดียวเองนะครับไอ้ไอ้ปัญหาที่เราเจอมันคือปัญหายิบย่อยมากๆนะครับอันนี้คือ take a higher view นะครับ อีกอันนึงคือ tell someone what you love about him or her คือไปบอกเขาว่าคุณชอบอะไรในตัวเขา อันนี้ก็ต้องเลือกนะ ต้องเป็นคนที่เราบอกได้นะ เอาเอายกตัวอย่างเช่น ภรรยาผมเนี่ย ผมเดินไปบอกเขาได้ว่า แล้วผมก็บอกเขาประจำนะ ว่าผมชอบ อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกี่ยวกับเขา แล้วมันมันช่วยเราด้วย แล้วก็มันก็ช่วยคู่ของเราด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีภรรยาไม่มีสามีก็เพื่อนก็ได้ครับ ใครก็ได้ที่เราสามารถเดินไปบอกว่าเราชอบอะไรเขาได้อะนะครับ แม้กระทั่งแบบเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีเราบอกเฮ้ยโอ้โหนายเรื่องนี้นายเก่งมากว่ะแบบชื่นชมจริงว่ะ you make his day or her day เลยนะ ก็คือการพูดแบบนี้ โอ้โหคนได้รับคำชมเขาก็ชอบ ส่วนเราก็ไม่ได้เสียอะไรเราเราก็มีอารมณ์ที่ดีด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องต้องทำด้วยความระมัดระวังนะ แต่ว่าผมว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ ต้องดูสถานการณ์ด้วยคือ talk to a stranger คือพูดกับคนแปลกหน้า แต่ที่ผมบอกว่าต้องทำด้วยความระมัดระวัง คือไม่ใช่ว่าเที่ยวแบบไปพูดโดยที่ไม่ได้ดูกาลเทศะ อันนั้นอาจจะอันตรายนะ หลายครั้งเนี่ยผมเจอคนในลิฟต์ก็ทักทายกันธรรมดา บางทีผมเจอแม่บ้านที่คณะอย่างเงี้ยไม่ได้รู้จักกันหรอกก็ ทักทายแบบทานข้าวยังครับอะไรเงี้ย เออมัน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 ทำให้เรารู้สึกดีนะครับ บางทีตัวเขาเองเขาก็รู้สึกดีนะครับที่ที่มีคนมาทักทายนะครับ อันนี้ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเหมือนกัน เขาบอกว่า make a fun purchase ก็คือการลองไปซื้ออะไรที่มันสนุกสนุกนะ แต่ไม่ต้องใช้เงินเยอะมากนะ เพราะว่า ถ้าใช้เงินเยอะมากบอกอะไรสนุกสนุกของเราคือรถคันใหม่อย่างเงี้ยมันมันก็เกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเอาเป็นว่า ลองดูอ่ะ เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเรื่องซื้อผมคงไม่ต้องแนะนำมั้งมันมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ออเดอร์ออนไลน์เอามานั่งดูมันไม่ต้องแพงมากนะ แต่ว่าบางทีพอซื้อเสร็จเราก็จะ expect ว่าเออเมื่อไหร่จะมาส่งใช่ไหมพอมาส่งเราก็ดีใจอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็แค่นั้นก็มีความสุขแล้วนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับคือเขาบอกว่า list your strength ให้เรานั่งเขียนเลยครับว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเรา ผมเชื่อว่าทุกคนมีจุดแข็งนะ อย่าไปคิดว่าเราแย่มันทุกเรื่องนะครับ อีกข้อแนะนำหนึ่ง try a new hobby ลองหางานอดิเรกใหม่ๆ บางคนเนี่ยอาจจะสมมุตินะเป็นคนชอบตีแบดตีตลอดเลย ก็โอเคก็ตีไปนะ แต่ลองลองเปลี่ยนงานอดิเรกบ้างไหมจากตีแบดมาอ่านหนังสือบ้างไหมอย่างผมเนี่ยอ่านหนังสือตลอดเลยเนี่ย ผมก็อาจจะลองมาดู Netflix บ้างไหมลองมาเล่นกีฬาบ้างไหมอะไรเงี้ย ก็ก็พยายามเปลี่ยนอิริยาบถแม้กระทั่งหนังสือนะเอาตรงๆนะ ผมก็พยายามจะเปลี่ยนแนวนะ ถึงแม้ว่าท่านจะฟังผมเนี่ยจะเป็นหนังสือแบบแนวพัฒนาตัวเอง how to business วัดผลอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆผมอ่านพวกนิยมนิยายบ้างนะ แต่ถามว่าใช่ทางหรือเปล่ายังไม่ใช่นะ บางอันก็อ่านแบบมันไม่เห็นสนุกเลย แต่ก็ก็อ่านก็ก็มันก็ได้มุมมองแปลกๆใหม่ๆ บ้างเหมือนกัน บางอันก็เออก็สนุกดีนะครับ โอเค อันนี้คือคืออสิ่งที่เขาแนะนำนะ เออชอบกฎนี้ครับ อีกอันนึงคือเขาบอกว่า try the three to one rule สามต่อหนึ่งกฎสามต่อหนึ่งกฎสามต่อหนึ่งคืออะไรเขาบอกว่า ถ้าเราเจออะไรที่ negative หนึ่งอย่าง เราต้องหา positive ให้ได้ สาม อย่าง เช่น เฮ้ย เราไปเจอแบบ อะไรดีล่ะ ในบ้านสกปรกเนี้ย เราเราเริ่มมีความคิด negative แล้วมองสกปรกจังเว้ย คราวนี้ต้องรีบหาเลย สาม อย่าง เพื่อจะมากลบไอ้หนึ่งอย่างนั้นน่ะนะ เช่นเราอาจจะเห็นลูกเรายิ้มนะเราอาจจะเห็นรูปภาพที่เป็น happy family เราอาจจะเห็นอาหารที่เราชอบอะไรเงี้ย คือคือไม่รู้แหละหนึ่ง negative ต้องมี สาม positive เสมอ เออลองดูก็ได้นะครับว่ามันจะช่วยท่านลดการ burnout ได้หรือเปล่านะครับ ถัดไปครับ เขาบอกว่า relinquish the need to control พยายามจะลดความรู้สึกที่เราจะต้อง control ทุกอย่างลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วยลดการ burnout ลง ใครที่พยายามจะต้อง control ในทุกเรื่องนะ ไม่ปล่อยเลยนะ อันนี้จะต้องทันต้องทำอันนี้ต้องเป็นแบบนั้น คือยิ่งเรามีคำว่าต้องเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งมีทุกข์มากเท่านั้นนะครับ ถัดไปนะครับคือ keep a future diary คือลองเขียนไดอารี่ที่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหรือในปัจจุบันนะครับ ลองเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับนะสมมุติว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบ เราลองเขียนไดอารี่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูใส่วันที่เลยนะครับวันนี้เดือนนี้แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วลองเขียนดูเออบางทีก็สนุกดีนะ ส่วนตัวไม่เคยเขียนถึงขนาดเป็น Future Diary แต่เคยแต่ที่ชอบเขียนอยู่ปัจจุบันนะ คือเขียนจดหมายถึงตัวเองสนุกดีนะเขียนมาหลายปีแล้วนะ เขียนแล้วมันอีกหนึ่งปีอ่ะจดหมายเนี้ยมันจะเข้ามา inbox ของผมนะครับ แล้วผมก็ได้รับจดหมายนี้ผมก็จะเขียนตอบตัวเองอีก แต่เป็นการเขียนหาตัวเองในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะครับ เขียนมาเป็นประจำเลย แล้วก็ถ้ายิ่งเขียนบ่อยมันก็จะยิ่งได้รับอีเมล บ่อย ผมใช้เว็บไซต์ทำนะ ชื่อ Future Me ลองลอง search ดูก็ได้นะครับ Future แล้วก็ Me ครับนะก็ก็สนุกดีนะครับ อันนี้ผมต่อยอดให้นะครับ ตอนแรกว่าจะจบนะ แต่ว่าเออมันคงจะยาวไปอีกเหมือนกัน ขออนุญาตหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะรีบ มันมีหลายข้อเลยที่พลิกดูแล้วแบบเอออยากจะพูดถึง แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับอีกหลาย ๆ คน และยิ่งหลาย ๆ คน burnout เผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ได้ได้เยอะขึ้นนะครับ ตอนแรกกะไว้ว่า สอง วัน ตอนที่เริ่มอัดพอดแคสต์ episode นี้ก็กะว่า episode นี้จะจบ แต่ว่ามันไม่จบจริง ๆ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่อยากจะรีบ ๆ ให้มันจบ ๆ ไปนะ ถ้ามันได้ประโยชน์ก็ขออนุญาตต่ออีกสักหนึ่งตอนคราวนี้อีกหนึ่งตอนจบแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.